สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนก็ตกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตกกุ้งกันนะคะ เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะบอกทุกขั้นตอนว่าเราจะทำยังไงบ้างนะคะ ก็เราได้อุปกรณ์มาแล้วนะคะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ จะใส่ ปลาลงไปในนี้เลยนะคะเพื่อนๆใส่ปลาลงไป หนักง่ายๆ มีมะนาวนะคะ ก็จะมีมะนาวมีกระเทียมนะคะ ที่เราจะใส่ลงไป ก็เอาไปต้มยำได้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามีทั้งมะนาว ทั้งกระเทียม นะคะ ก็เดี๋ยวแถม แถมปลาร้าไปอีกหนึ่งตอนนะคะ ปิดล็อกอย่างดีนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ ทำการเก็บแบบนี้นะคะ ทำการเก็บแบบนี้
Klar.
เราก็โยนตรงนี้ลงไปเลยนะคะเพื่อนเนี่ย ประมาณสิบหลังนะคะเพื่อนๆสิบหลัง
Åker sakta för jag
อ๋อ มันไปก่อน มีสอง
Tack. Letar man upp? Säg nej. Jag till och med, jag till och med
<laughs> ทำไมหนูดำตรงนี้ตรงนี้ไม่บอก
För att det ska vara så.
Det är bara den här svart, den inte svart.
Ja, det ska vara så. Man ska ha mörkt här och ljus, ljusare här. Så du har ju bara dragit streck. Nej. Jo, Youtube och TikTok och alla andra. Men du drar ju bara så här.
เราจะโยนไอเนี้ยนะคะ ลงไปไว้ข้างล่างนะคะ
Du ska inte ens lägga in det.
ทำด้วยกัน ง่ายๆเลยนะคะ
Ja, där är
ง่ายๆเลยนะคะก็เดี๋ยว
Nio. Den där bakom dig.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลงานนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งนะคะ ทั้งหมดประมาณ
Hur många är det här nu
Det där blir tio.
tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton.
Ska jag lägga i?
ก็ห้าอ่า
Ja, du lägger i.
สิบห้าหลังนะคะสิบห้าหลัง ก็สิบห้าหลังนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเก็บสิบห้าหลังนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
Men det är dåligt att jag
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ผมสาวบุรีรัมย์ก็ยุ่งมากเลยนะคะ เพราะว่า ลมมันแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณตีสามเราจะมาดูว่าเราจะได้กุ้งเยอะหรือได้น้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนตีสามนะคะ เพื่อนเพื่อนจ๋านะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ตีสามแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะไปเอากุ้งขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ดูบรรยากาศมืดมากเลยนะคะตีสาม ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าถ่ายได้เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะถ่ายมาให้ดู ถ้ามันเห็นนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปไปกันเลยค่ะ นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ วิธีทำก็ดึงขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า โอ้ ดูค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลย เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจนกว่าจะครบสิบห้าอันนะคะแต่สาวบุรีรัมย์อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่า มันดึกแล้วก็มืดมากด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะ ไปถ่ายตอนที่สาวบุรีรัมย์ถึงบ้านแล้วนะคะให้เพื่อนๆดูว่าได้เยอะหรือว่าได้น้อยขนาดไหนนะคะเพราะลมก็แรงด้วยนะคะอาจจะไม่ได้ ภาพที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวไป เก็บอันต่อไปนะคะ เอฟเฟอร์
Det var lite
อืม
kasta tillbaka.
อ๋อ
Jag också visa mål.
อ๋อ ถ้ามันตัวเล็กขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเราก็เอามันกลับคืนไปสู่แม่น้ำนะคะ โอเคค่ะนะคะ แล้วก็เก็บให้มันเรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปอันต่อไปนะคะ นี่นะคะ
Eller
ได้แค่นี้
Det
โอ้
tappa flera
โอ้
i vattnet.
ไม่เยอะนะคะ ด้วยกกเส้นเด้อ
Det är därför.
อ่า อันนี้มันขาดนะคะเพื่อนๆดูค่ะ มันขาดก็เลยไม่ได้เลย โอเคเพื่อนๆโทษ โอ้ ดูเพื่อนๆเยอะมาก
Den är halvfull. trettio fyrtio stycken. trettio.
เยอะจริงๆ
Jag som inte trodde på den här tiden.
เยอะมากเลยเพื่อนๆ นี่ถังที่สองนะคะ
Jag har tjugo stycken.
อันนี้ถังที่สองนะคะเพื่อนๆ
Vad stora.
เกือบสองถังเลยนะคะเพื่อนๆดูค่ะ ก็ตอนนี้สาวบุรีรัมย์ก็เสร็จแล้วนะคะ เรา เก็บขึ้นมาหมดแล้วทั้งทั้งสิบห้าหลังแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว เราจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวบุรีรัมย์นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบุรีรัมย์ค่ะบ๊ายบายทุกคนนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆมืดครึ้ม ภาพที่สวยนะ